กันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อจากนี้ไป ตั้งใจให้แน่แน่ว มุ่ง ตรงต่อหนทางพระนิพพานกัน ทุกๆคนนะจ๊ะ ให้นั่งขัดสมาธิ โดยเอาขาขวา ทับขาซ้าย มือขวา ทับมือซ้าย ให้นิ้วชี้ของมือข้างขวา จรดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้าย วางไว้บนหน้าตัก พอสบายสบาย หลับตาของเราเบาๆ ค่อนลูก พอสบายสบาย คล้ายๆกับตอนที่ เราใกล้จะหลับ อย่าไปบีบเปลือกตา อย่ากดลูกในตา หลับตาอย่างสบายสบาย แล้วก็ทำใจของเราให้เบิกบานแช่มชื่น ให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ไร้กังวลในทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็น เรื่องอะไรก็ตาม ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ทำใจให้ว่างว่าง คราวนี้เราก็มาสมมุติว่า ภายในร่างกายของเรานั้น ปราศจากอวัยวะ ไม่มีปอดตับม้ามไตหัวใจเป็นต้น สมมติจะเป็นปล่องเป็นช่องเป็นโพรง เป็นที่โล่งๆว่างๆกลวงภายใน คล้ายๆ ท่อแก้วท่อเพชรใสๆ สมมติจะเป็นปล่องเป็นช่องเป็นโพรง เป็นที่โล่งๆว่างๆกลวงภายใน คล้ายท่อแก้ว ท่อเพชรใสๆ คราวนี้เราก็มานึกถึง คำสอนของพระเดชพระคุณหลวงปู่ ผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย ท่านได้สรุปคำสอนเอาไว้ ว่าหยุด เป็นตัวสำเร็จ หยุดเป็นตัวสำเร็จ คือใจที่แวบไปแวบมา คิดไปในเรื่องราวต่างๆ นำกลับมาหยุดนิ่งๆที่ศูนย์กลางกาย ฐานที่เจ็ด ซึ่งอยู่กลางท้องของเรา เหนือสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือ ให้เอาใจมาหยุดมันนิ่ง อยู่ที่ตรงนี้ โดยให้กำหนดเครื่องหมาย เครื่องหมายที่ใส สะอาด บริสุทธิ์ ประดุจเพชรลูก ที่เจรไนแล้ว ไม่มีขีดข่วนคล้ายขนแมว โตเท่ากับแก้วตาของเรา แล้วก็ให้เอาใจนะ ตรึกนึกถึงดวงใส หยุดอยู่ตรงกลางดวงใสใส ตรึกนึกถึงดวงใส หยุดอยู่กลางดวงใสใส ตรึกคือนึกถึงดวงใสๆอย่างสบายๆ คล้ายๆกับเรานึกถึง สิ่งที่ เราคุ้นเคยนะ ให้นึกถึงดวงใสๆอย่างสบายๆ พร้อมกับประคองใจของเรา ให้หยุดนิ่งด้วยบริกรรมภาวนา สัมมาอรหัง สัมมา อรหัง สัมมาอรหัง เรื่อยไปเลย จนกว่าใจจะหยุดนิ่ง พอใจหยุดนิ่งมันก็จะทิ้งคำภาวนา สัมมาอรหังไป จะมีอาการคล้ายๆกับเรา ลืมภาวนาสัมมาอรหัง แต่ใจนะไม่ได้ไปฟุ้ง คิดถึงเรื่องอื่น หรือเกิดความรู้สึกว่า ไม่อยากจะภาวนา สัมมาอรหังต่อไป อยากจะวางใจหยุดนิ่งเฉยๆ ถ้าเกิดอาการหรือความรู้สึกอย่างนี้เนี่ย ก็ไม่ต้องย้อนกลับมาภาวนาใหม่ ให้รักษาใจนะให้หยุดนิ่งๆ อยู่ในกลางดวงใสๆ ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด เรื่อยไป หรือณจุดที่ใจหยุดใจนิ่งนะจ๊ะ นิ่งตรงไหนก็หยุดไปตรงนั้น อย่างนั้นไปก่อน เมื่อใจนุ่มนวลควรกับการงานแล้วนะ ค่อยน้อม ลงมาไว้ที่ฐานที่เจ็ดก็ได้ ทีนี้ให้เอาใจนะหยุดนิ่งไปเรื่อยๆ เมื่อมันทิ้งคำภาวนาไปแล้วนะ หยุดไปเรื่อยเลย ประคองไป นิ่งไป แล้วเดี๋ยวจะถูกส่วนเอง ถูกส่วนเนี่ยมันจะต้องถูกส่วนเอง เราจะไปพยายามทำให้มันถูกส่วนเนี่ย ใหม่ๆเนี่ยมันยาก นอกจากเราทำจนเป็นวสีหรือชำนาญแล้วนะ มันถึงจะได้ เพราะฉะนั้นตอนนี้จำไว้เพียงว่า ถูกส่วนต้องถูกส่วนเอง พอถูกส่วนมันจะตกศูนย์ ถ้าไม่ถูกส่วนมันก็ไม่ตกศูนย์ มันหล่นวูบลงไป อย่าไปตกใจนะจ๊ะ แต่บางทีมันสะดุ้งขึ้นมา เพราะว่าไม่เคยเกิดความรู้สึกอย่างนี้ ก็ยอมให้มันสะดุ้งสักครั้งสองครั้ง ต่อไปก็จะค่อยๆคุ้น มันจะตกศูนย์ลงไป บางคนก็ไปอย่างนุ่มนวล เมื่อประคองใจไว้ไม่ให้เผลอ แต่บางคนก็ไปอย่างพรวดพราด หล่นลงไป ตกศูนย์ไปฐานที่หก ซึ่งห่าง จากกันแค่สองนิ้วมือนะ แล้วก็จะไปยกเอาดวงธรรม ที่ทาเป็นกายมนุษย์หยาบ ใส บริสุทธิ์ โตเท่ากับฟองไข่แดงของไก่ ลอยขึ้นมา อยู่ที่ฐานที่เจ็ด จะลอยขึ้นมา เป็นดวงใสใส พอจากดวงนี้ไปแล้วเนี่ยหลังจากนี้ก็ง่าย ดวงใสคือดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน หรือดวงปฐมมรรค เมื่อเกิดขึ้นแล้วเนี่ย การเดินทางเข้าไปสู่ภายใน จึงจะเริ่มขึ้น เข้าไปสู่ภายใน ในเส้นทางสายกลาง ของพระอริยเจ้า ก็จะเริ่มณจุดตรงนี้นะไปเรื่อยเลย ใจก็จะนิ่งแน่นเข้าไป ไปเรื่อยๆดวงก็จะค่อยๆขยายออกไป กว้างขวางใหญ่โตไปเรื่อยๆแล้วก็จะเห็น ดวงศีลสมาธิปัญญา วิมุตติวิมุตติญาณทัศนะ ผุดผ่านขึ้นมา จากที่กลางกายฐานที่เจ็ดนะจ๊ะ จะผ่านขึ้นมา แล้วก็จะเข้าถึงกายในกาย เห็นตัวเอง กายมนุษย์ละเอียดเหมือนตัวของเราเนี่ยแหละ เราเข้าถึงกายทิพย์ ทั้งหยาบละเอียด กายรูปภพหยาบละเอียด กายอรูปภพหยาบละเอียด กายธรรมโคตภู หยาบละเอียด กายธรรมพระโสดาบันหยาบละเอียด กายธรรมพระสกิทาคามีหยาบละเอียด กายธรรมพระอนาคามีหยาบละเอียด แล้วก็กายธรรมพระอรหันต์หยาบละเอียด ทั้งหมดสิบแปดกาย เป็นแผนผังของชีวิตที่ติดกันมาตั้งแต่ปฐมชาติ แต่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ติดมาเลย กายสุดท้ายคือกายธรรมอรหันต์ เป็นเป้าหมายของชีวิตนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นจับหลักตรงนี้ให้ดี ว่าจะต้องเดินแบบนี้ ผิดแบบจากนี้ไปไม่ได้ ทีนี้ที่มันยากนะมันยากตรงหยุดแรก หยุดแรกของใจเนี่ยมันจะยากสักนิด เพราะว่าเราไม่คุ้นเคย กับการฝึกใจให้หยุดให้นิ่ง เราคุ้นจากการ ปล่อยใจให้คิด ในเรื่องราวต่างๆ เรื่องคนเรื่องสัตว์เรื่องสิ่งของธุรกิจการงาน การศึกษาเล่าเรียนเรื่องครอบครัว หรือเรื่องอะไรที่มันนอกเหนือจากนี้นะ เราคุ้นเคยอย่างนี้ เพราะโลก หล่อหลอม ให้เรา มีชีวิตอย่างนี้เนี่ย ตั้งแต่ตื่นนอนมาก็เริ่มคิดแล้ว คิดกันเรื่อยไปเลย ตั้งแต่เรื่องบริหารขันธ์ห้า เรื่อง รับประทานอาหารเรื่องขับถ่ายล้างหน้าแปรงฟัน ล้างเนื้อล้างตัวแต่งเนื้อแต่งตัว จะไปโรงเรียนไปทำงาน ไปถึงที่โรงเรียนก็คิดกันเรื่องเรียนกัน ถึงที่ทำงานก็คิดเรื่องทำงาน เรื่องทำมาหากินกันไปนะ พบปะผู้คนในทุกระดับทีเดียว เจอปัญหา เจอแรงกดดัน ก็จะต้องคิดหาวิธีแก้ปัญหาของชีวิต โดยสติโดยปัญญาก็คิดกันอยู่ไปเรื่อยๆโลกทั้งโลกนี้เนี่ยมวลมนุษยชาติ ถูกหล่อหลอม ให้เอาใจเนี่ยมันไปคิด ในเรื่องราวต่างๆ เพราะฉะนั้นเนี่ย ใจจึงหยุดไม่เป็น ไม่รู้จักเลยว่า หยุดใจเป็นอย่างไร และก็ไม่เคยมี ความเฉลียวใจหรือฉงนใจว่า จุดที่ปลอดความคิดแต่มันมี มีจริง แล้วก็ดีจริง ไม่เคยคิดเลยจะมี มีตรงนี้เนี่ย ที่ที่ปลอดความคิด และณที่จุดที่ปลอดความคิด จะ ให้สิ่งที่ เราปรารถนา คือความสุขที่แท้จริง ความเบิกบานใจความเป็นอิสระ ความเป็นตัวของตัวเอง ความเข้าใจเรื่องราวของชีวิต ของสรรพสัตว์สรรพสิ่งทั้งหลาย เข้าใจเกี่ยวกับเรื่องโลก เรื่องของชีวิตเรื่องของจักรวาล เรื่องการดำเนินชีวิต เพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อใจถูกหล่อหลอมอย่างนั้นมันจึงคุ้นเคยกับสิ่งเหล่านั้น มันเลยยากสักนิดหนึ่ง ในการที่ จะหยุด ใจหยุดแรกให้ได้ ยากตรงหยุดแรกนี่แหละ เพราะฉะนั้นบริกรรมนิมิตกับบริกรรมภาวนา จะช่วยเราได้ ตรึกนึกถึงภาพเป็นดวงแก้วเป็นองค์พระ เป็นสิ่งที่เราคุ้นเคย ที่เมื่อนึกแล้วใจเราจะสะอาดบริสุทธิ์เกลี้ยงเกลา ไม่มีความโลภความโกรธความหลง ความกำหนัดยินดีในกามความพยาบาท ความคิดเบียดเบียน จะต้องเป็นวัตถุสิ่งของอย่างนั้นยิ่งตรึกหรือเอามาผูกพันแล้ว ใจยิ่งบริสุทธิ์ เพราะฉะนั้นใจของเราในตอนแรกเนี่ยมันจะเหมือน ม้าที่พยศ ดังนั้นจึงต้องมีหลักนี่ผูกเอาไว้ โดยบริกรรมนิมิตกับบริกรรมภาวนา ใหม่ๆมันก็แวบ ไปคิดในสิ่งที่เราคุ้นเคย แต่ต่อไปมันก็จะค่อยๆเชื่องเข้าเชื่องเข้า จากฟุ้งมากก็มาฟุ้งน้อยจากฟุ้งหยาบก็มาฟุ้งละเอียด แล้วก็จากฟุ้งละเอียดก็มาไม่ค่อยฟุ้งนะมันก็จะหยุดจะนิ่งได้ เพราะนั้นก็ต้องอาศัยความเพียร ความพยายาม แล้วก็ทำให้มันถูกหลักวิชา ให้มีสติ มีความสบาย คือทำอย่างสบายสบาย มันจะได้ไม่เบื่อหน่าย จะได้สบาย จะได้มีความสนุกสนาน เหมือนเป็นงานที่สำคัญ ของชีวิต คล้ายๆกับการ เล่นสนุกสนาน ในทางโลกอย่างนั้น แต่นี่มันมาในทางธรรม เพราะฉะนั้นต้องมีสติ สบาย สติคือเราจะต้องรู้ตัวของเราอยู่ภายในตัว ไม่ใช่ปล่อยไปคิดเรื่องอื่น อย่างนั้นก็เรียกว่าขาดสติ ไม่ใช่มัวไปเพลิดเพลินคิดเรื่องอื่น ปล่อยใจไปเรื่อยคิดเรื่องเดียวเหมือนกัน แต่มันเรื่องอื่นที่ไม่เกี่ยวกับตัวของเรานะ ออกห่างจากศูนย์กลางกาย ออกห่างจากกายเรา อย่างนั้นเขาเรียกว่าขาดสติ เพราะฉะนั้นสติของเราเนี่ยจะต้องอยู่ที่ศูนย์กลางกาย เนื่องจากเป้าหมายของเรา เราจะดึงใจกลับมาอยู่ที่ตั้งดังเดิม คือที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ดังนั้นสติต้องอยู่ภายใน ในตัวของเรา ในกลางท้องนะจำง่ายๆ ซึ่งอาจจะเริ่มต้นจากปากช่องจมูก หัวตากลางกลางศีรษะเพดานปาก ช่องปากที่อาหารสำลัก กลางท้อง ฐานที่หกหรือยกขึ้นมาสองนิ้วมือฐานที่เจ็ด สติจะต้องอยู่ในวงกายยาววา หนาคืบกว้างศอก ไม่ว่าเราจะเริ่มต้นมาจากภายนอกเพียงไรก็ตาม ตอนสุดท้ายจะต้องกลับเข้ามาอยู่ภายใน ภายในตัวของเรานี่แหละ ให้มีสติ มีความสบาย อย่าให้มันตึงเกินไป อย่าให้หย่อน ถ้าตึงไปเนี่ย เราสังเกตเปลือกตาลูกตามันจะหนักๆ นิ้วกระดก ไหล่ก็ยก ท้องก็เกร็ง เมื่อยไปทั้งเนื้อทั้งตัว มึนซึมตึงอย่างนั้นเรียกว่าไม่สบาย ถ้าหย่อนเกินไปมันก็เผลอไปคิดเรื่องอื่น ฟุ้งซ่านไปเรื่อย จะต้องมีสติ มีความสบาย แล้วก็ต้องสม่ำเสมอ รักษาจังหวะ หรือความต่อเนื่อง ของสติกับสบายนะให้มันต่อเนื่องกันไป เหมือนดูภาพยนตร์เรื่องเดียวนะ ที่ฉายเรื่องดวงแก้ว ฉายเรื่ององค์พระ ทั้งเรื่องมีแต่เรื่องดวงแก้วใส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  ไปเรื่อยๆ แต่ทั้งเรื่องมีแต่พระแก้วใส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  ใสไปเรื่อยๆเลย ตลอดทั้งเรื่องม้วนเดียวจบ อย่างนี้เรียกว่าสม่ำเสมอ แล้วก็หมั่นสังเกต เวลาเราเลิกนั่งสมาธิแล้ว ก่อนเลิกสักห้านาที ทบทวน ทบทวนดูนะลูกนะว่า วันนี้ เรานั่งดี เพราะอะไร ให้สังเกตทีเดียว ว่าเราประคองใจอารมณ์ดีมาตั้งแต่ก่อนนั่งหรือเปล่า อารมณ์ดีอารมณ์เดียวอารมณ์สบาย อย่างต่อเนื่อง มาก่อนนั่งหรือเปล่า พอมาถึงเวลานั่งแล้ว อานิสงส์จากการที่รักษาอารมณ์ดีอารมณ์เดียวอารมณ์สบาย มันก็มาส่งผลตอนที่เรานั่ง แล้วก็เวลาเรานั่งเรามีสติมีความสบาย มีความสม่ำเสมออย่างนี้ไหม ให้สังเกต แล้วก็จำเอาไว้ ในคราวต่อไปเราก็ จะทำโดยวิธีการอย่างนั้นแหละ หรือวันนี้เรานั่งไม่ดี ใช้ห้านาทีนั้นสังเกต ว่าวันนี้เราตั้งใจมากเกินไปไหม เราทำถูกหลักวิชาหรือเปล่า กดลูกในตาลงไป ตั้งใจเกินไปเพียรจัด หรือว่าย่อหย่อน สังเกตดู พอสังเกตเราพบข้อบกพร่องของเราแล้ว คราวต่อไปเราก็จะได้รีบแก้ไข อย่าปล่อยให้มันผ่านไป แก้ไข ฝึกฝนกันไปอย่างนี้นะลูกนะ เดี๋ยวเราก็จะสมหวัง มันยากตรงหยุดแรกนี่แหละ อย่าท้อซะก่อน ต้องใจเย็นๆใจใสๆถ้ารักที่จะ เข้าถึงธรรม รักที่ จะช่วยตัวของเราเองให้พ้นทุกข์ ให้เข้าถึงความสุขที่แท้จริง รักที่จะศึกษาความรู้ภายใน เราก็จะต้องมีความเพียร และเราก็จะต้องทำทุกวันให้สม่ำเสมอ ไม่ทำก็ไม่ได้ เนื่องจากเราเข้าใจชีวิตอย่างดีแล้วว่า หมองกับใส ดูเหมือนว่าจะคอยควบคุมชีวิตของเราอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าเราจะตื่นหลับฝัน กินนอนเที่ยว นั่งนอนยืนเดินอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟัน เหยียดแขนคู่แขนในทุกอิริยาบถ อยู่ในความ ควบคุม ของหมองกับใสทั้งสิ้น ความใส ก็คือฝ่ายบุญเขาดูแลอยู่ ความหมองนะฝ่ายบาปเขาดูแล ชิงช่วงช่วงชิงกันอยู่ ทุกวี่ทุกวันทุกอนุวินาที จนกระทั่งถึงวาระสุดท้าย ก็ยังชิงช่วงแล้วก็ช่วงชิงกันไป ถ้าผ่องใสไม่เศร้าหมอง ก็ชิงช่วงไปสู่สุคติ ถ้าเศร้าหมองไม่ผ่องใส ก็ชิงช่วงไปสู่ทุคติ แม้ไปสู่สุคติทุคติแล้วก็ยังไปชิงช่วงกันต่อกันอยู่อีก ในนั้นแหละ ตลอดเวลาเลย ไปอยู่ในทุคติ บุญก็พยายามจะไปช่วย ช่วยอยู่ตลอดเวลา เมื่อได้ช่องก็ ช่วยขึ้นมา เขาก็พยายามจะดึงลงไปอีก มันก็สลับกันไปอย่างนี้แหละ ทุกอนุวินาที เราจะหนีความหมองกับความใสไม่พ้นเลย เมื่อเราเข้าใจอย่างนี้ดีแล้ว ต้องรักตัวของเราเองนะลูกนะ รักตัวของเราเองแต่ไม่ใช่เห็นแก่ตัว คือรักตัวของเราเนี่ยให้มันบริสุทธิ์ ให้มันมีความสุขตลอดเวลา สิ่งที่ผ่านมาทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ มันมีทั้งดีและชั่ว ซึ่ง เราก็จะต้องเลือกเอา ว่าจะเอาสิ่งไหนผ่านทางตาทางหู ทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจเนี่ย ให้เข้ามารวมอยู่ภายใน ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด มันก็อยู่ที่ตัวของเรานี่แหละ จะไป เอามา อย่างไร เพราะฉะนั้นเนี่ย ต้องเข้าใจนะจ๊ะศึกษาเรื่องนี้เอาไว้ดีแล้วก็จะมีผลมาถึงการปฏิบัติธรรม ทำให้เราหยุดได้หรือไม่ได้ หยุดแรกนี่จึงสำคัญมาก ถ้าหยุดแรกได้หยุดสองก็ได้ หยุดในหยุดก็ได้ หยุดสามก็ได้หยุดในหยุดหยุดในหยุดก็ได้ หยุดสี่หยุดห้าหยุดหกหยุดก็ไปเรื่อยๆเลย หยุดนี่แหละเป็นตัวสำเร็จ ตั้งแต่เบื้องต้นจนกระทั่งเป็นพระอรหันต์ พระเดชพระคุณหลวงปู่ผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย ท่านยืนยันเอาไว้อย่างนี้นะ เช้านี้ ให้ลูกทุกคนพยายาม ฝึกฝนใจให้หยุดให้นิ่งให้ได้นะลูกนะ หยุดให้ดีทีเดียว จะนึกเป็นภาพก็ได้ หรือจะนึกเป็นเสียงคือสัมมาอรหังก็ได้ หรือจะเอาทั้งสองอย่าง ควบคู่กันไป ใครถนัดอย่างไหน ก็เอาอย่างนั้นนะจ๊ะ ว่ากันตามถนัด แต่อย่าให้ขัดหลักวิชากันละกัน หรือจะนึกถึงดวงใสๆเป็นสิ่งที่แทน วิชาธรรมกาย หรือจะนึกถึงพระเดชพระคุณหลวงปู่ของเราก็ได้ ให้อยู่ในใจนะ แล้วก็ทำใจหยุดใจนิ่งใจใสใสใส ต่างคน ต่างทำกันไปเงียบๆนะลุงนะ